ครับผมอยู่ในเกม Ragnarok นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิปหานะครับชุด Assassin นะฮะ ก็คือจะเป็นชุดกางเกงในกับเสื้อกล้ามนะ Undershirt กับกางเกงในใช่ไหมครับ ก็จุดที่เราจะไปก็คือจะเป็นใน สฟิงค์ใช่ไหมครับ นี่สฟิงค์ชั้นที่หนึ่งหรือสองนี่แหละ อ่ามันจะมีชั้นที่สามชั้นที่สามก็จะเป็น อ่าตัวนี้นะครับเวลเจ็ดเก้านะ ก็คงจะต้อง เวลให้ได้สักเจ็ดห้านะครับ แล้วค่อยไล่ไปตีตัวของ ฮาซาน่านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ใส่หน้ากากใช่ไหม มันจะ drop เป็น undershirt นะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดเริ่มต้นนะ ก็คือ เมื่อก่อนที่เล่นเนี่ยผมก็จะใส่ชุดนี้ตลอดนะครับ ตอนที่เล่น Assassin นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปสฟิงค์ชั้นหนึ่งนะครับ ไปชั้นสองดีก็ดีกว่าเนาะ ชั้นสองมันมอนมันค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปตีตัวนี้นะครับ เป็นซีรอมใช่ไหม ซีรอมกับไอตัวโลงศพนะครับ คนแบกโลงศพ ตัวพวกนี้ก็จะ drop เป็นกางเกงในนะครับ ก็เดี๋ยว drop มาสักชิ้นหนึ่งแล้วก็ลองขายดูนะ แต่ก่อนที่เราจะ ไปเดี๋ยวเราซื้อยาไปด้วยนะครับ ซื้อยาแดงไปนะ นี่ สักยี่สิบขวด เอาไว้แบบเผื่อแบบไปกดเผื่อแบบ buff นะครับ buff ยา อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเดินเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยเราตั้งใจจะให้ดูว่าตอนที่เราเล่น ไอ ดี ใหม่มานะครับ ถ้าเราไม่มีตัวพ่อค้าเอาไว้ขายของเนี่ย เราก็ต้องเอาตัวแอดไปฟาร์มใช่ไหมครับ ไปฟาร์มแล้วก็ ให้ไปดูว่าถ้าเราไปตีมันจะ drop เป็นอะไรบ้างนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ควรจะไปตี drop กาต้าหรือไม่ก็ drop การ์ดนะครับ การ์ด เอส เอส สักใบหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่า เวลมันห่างจากมอนไปแล้วนะครับ ดังนั้นคือเดี๋ยวต้องรอดูว่าช่วงตอนจุติ จะไปตีอีกรอบนึงหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ในสฟิงค์นะครับสฟิงค์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเป็น warp แบบนี้เลยครับ ลงตรงนี้เลยนะ เข้ามาด้านในมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเริ่มตีในนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ Assassin ผมอัพค่า luck นำนะครับ luck ผมตั้งใจว่าจะอัพไว้ที่หกสิบนะ แล้วก็ AGI เนี่ยอัพไว้ที่หกสิบเก้านะครับ บวกจาก stat อื่นๆเนี่ยเป็นเจ็ดสิบ เอ ที อาร์ อัพไว้ที่ห้าสิบนะครับ ไม่ได้อัพเพิ่มนะ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ เน้นไปทาง AGI กับ luck มากกว่านะช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปนะครับ เออ ผมลืมบอกนะครับ ซื้อ Butterfly Wing มาด้วยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อ wing มานะ ก็เลยต้องเดินอย่างเดียวนะครับ ลืมซื้อ wing น่าจะต้องรอมัน drop หรือเปล่านะครับ อ่ะเราเริ่มตีเลยนะครับ มีคลีออกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ drop เนาะ น่าจะตีซีรอมก่อนนะครับ ซีรอมน่าจะอยู่ชั้นสอง น่าจะค่อนข้างเยอะนะครับ ชั้นนี้ชั้นหนึ่งมันมอนมันน้อยนะ ต้องเดินไปชั้นสองนะครับ เออค้างคาวเนี่ยผมจะตีไปด้วยนะครับ มันมีคนรับซื้อเขี้ยวค้างคาวอยู่นะ ถ้าเจอก็ตีนะครับ อ่ะทีนี้เราก็ฟาร์มมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มันก็จะขึ้นมาเป็นไอเทมที่อ่าเวลาเรากด ในส่วนของ refinance นะครับอ่าไม่ใช่ refinance นี่เขาเรียกว่าเป็น เนี่ยครับที่ใช้แว่นขยายนะ Novit อ่า Magifer ตัวนี้นะครับ ที่เวลากดไอเทมที่เราต้องประเมินอ่ะประเมินไอเทมคือกดปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกว่าเราประเมินไอเทมชิ้นไหนนะครับ พอประเมินเสร็จแล้วมันก็จะได้ออกมาเป็น อ่ากางเกงในแบบนี้นะครับอ่านี่นะครับ ก็จะเป็นกางเกงในรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับอ่าไม่ควรใส่เพราะว่ามันป้องกันแย่มากนะครับ จริงๆมันเอาไว้ใส่กับเสื้อกล้ามนะ มันจะได้ค่า status เพิ่มนะครับ ก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ ยี่สิบสอง หน่วยนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดที่ผมใส่ปัจจุบันก็คือจะเป็น Eden Group Uniform อ่าขั้นที่สามนะครับ มันจะให้พลังป้องกันสูงกว่า อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ได้มาแล้วกางเกงนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มเอาเสื้อกล้ามนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปอีก warp หนึ่งนะ ก็เดี๋ยวเราเดินมาตามทางนี้นะครับ ระหว่างทางเจอตัวอะไรผมก็จะฟาร์มเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า อ่าเราจำเป็นจะต้องเก็บเลเวลนะครับ เอาค่าประสบการณ์ ไอหมาตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ มันมีท่าตีไวนะครับ หาถ้ามันตีโดนนี่เราแบบว่าคือแบบจบแน่นอน เลือดลดไปเยอะมากนะครับ ไอตัวพวกนี้มันยังดีหน่อยว่าตีเราไม่ค่อยโดนนะ ในที่สุดก็ drop แล้วนะครับ ก็จะได้เป็นผ้าคลุมมานะ นี่นะครับ มีเกงในแล้วก็เป็นผ้าคลุมนะครับ แต่ว่ายัง ไม่ได้กด refine นะครับ ยังไม่ได้กดไอ้ ดูคุณสมบัติของมันนะ ต้องไปกดดูคุณสมบัติก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาฟาร์มจากเวลโหหลายเวลอยู่นะ อัพมาประมาณ สองสามเลเวลได้มั้งครับเนี่ย คือมันแล้วแต่ดวงครับ บางคนแบบมาฟาร์มแป๊บๆก็ drop นะครับ แต่ผม อ่าฟาร์มอยู่ประมาณ สองสาม วันนะ ก่อนจะลงคลิปนี้นะครับ แต่ว่าเล่นวันละไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เล่นแบบ น้อยๆนะครับ อ่า แล้วก็เอาคือแบบว่าแบบเรื่อยๆนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราอ่าจะ ยังไงต่อดี เดี๋ยวจะฟาร์มไอตัวไฟฟินเดอร์ดีไหม หาพวกการ์ดงูนะครับ ตรงนี้มันมีงูอยู่นะ จริงอยากได้การ์ดงูนะครับ เดี๋ยวเราตีตรงนี้ไปนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะ warp กลับเมืองเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ตีมอนก่อน ตรงนี้เนี่ยมันมี drop เป็น dagger ด้วยนะครับ เป็นพวกมีดอ่า crimson ใช่ไหม ตกง่ายกว่าตกไอ้นี่อีกนะ ผมตกมาได้ประมาณสี่เล่มแล้วนะครับ อ่ารวมดาบรวมอะไรด้วยนะ ตกง่ายเอาตกไอชุดที่เป็นอ่าประดับ undershirt อีกนะครับไอที่เป็นชุดเสื้อกล้ามเนี่ย เออ drop drop ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวกด buff ยาเนาะ แล้วก็เดี๋ยว warp กลับเมืองนะครับ เรามีวิงอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะ warp กลับโดยใช้เป็น กระจกตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกด refine ดูว่ามันใช่ undershirt หรือเปล่า ก็สองชิ้นแรกนะครับที่ได้คือชุดพวกชุดอะไรพวกนี้ก็จะเป็น undershirt กับกางเกงในใช่ไหม แล้วก็กาต้าบวกห้านะครับ แล้วก็ step ต่อไปน่าจะไปตีงูหาการ์ดนะครับ ตีงูหาการ์ด ส่วนการ์ด เอส เอส เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวจะเอาตัวใหม่มา มาเล่นนะ เออ แล้วก็จะทำเป็นตัวพ่อค้ามาขายของนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะให้ดูว่าเวลาเราขายของนะเรา ใช้ตัวพ่อค้าในการ ค้นหานะครับ ในการขายนะครับ อ้าวเดี๋ยวทำไม เมื่อกี้ไปกดอะไร กดโอเคเหรอ อ๋อเงินไม่พอ ในนี้มีอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยว ไปฟาร์มเพิ่มเติมนะครับ ซื้อมาสักสิบชิ้นนะครับ อ่า ปึ๊บ อ่า เป็น undershirt จริงด้วยครับ ก็จะได้ค่า เอ จี ห้า ฟรีสิบนะครับ เอ็ม เดฟ บวกหนึ่งนะครับ หลักๆก็คือเอาค่าหลบนะ ใส่คู่กับเกงในครับ มันก็จะได้เป็นเซตนี้นะออกมานะ นะค่าฟรีเราจะขึ้นเป็นสาม สามสองสองใช่ไหม อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับ ของสวมใส่ เนี่ยครับ ของพื้นๆเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ กางเกงในอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ค่าฟรีตอนแรกมันเป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับ ถ้าเราใส่ undershirt กับ กางเกงในมันก็จะขึ้นมาเป็นสามสองสองนะครับ มันก็ step ของตัวสายหลบอยู่แล้วนะครับ ส่วนประดับเนี่ย ตั้งใจว่าจะไปซื้อโรซารี่มาใส่นะครับ อ่ะน่าจะใส่โรซารี่สองข้างนะครับ เดี๋ยวเอาตัวพ่อค้าไปซื้อนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูการฟาร์มงูกันต่อเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวทำคลิป เอาพ่อค้ามาขายของนะครับให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม